สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ CK ค่ะ ข่าวสารยานยนต์วันนี้ขอเสนอ หั่นราคารถแหลก Mazda CX-3 ลดราคามากสุดกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และปรับชื่อรุ่นจาก E C S S P เป็น Base Comfort Proactive และ Style รุ่น E ราคาเดิม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กลายเป็นรุ่น Base ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท รุ่น C เดิมราคา เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท กลายเป็นรุ่น Comfort ราคา แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท รุ่น S เดิม ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท ปรับเปลี่ยนไปเป็นรุ่น Proactive ราคา เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท และรุ่นสุดท้าย S P ราคาเดิม หนึ่งล้านแปดหมื่นสามพัน บาท กลายเป็นรุ่น Style ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นแปดพัน บาท ขนาดตัวถัง ยาว สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงจากพื้น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร Mazda CX-3 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ Skyactiv G ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่ นิวตันเมตร ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า ติดตั้งระบบ iStop Idling Stop System ระบบหยุดการทำงานเครื่องยนต์ชั่วคราว เมื่อจอดรถหยุดนิ่ง และมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้า อี พี เอ เอส ประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะครับ และเครื่องยนต์ดีเซลได้ทำการยกเลิกออกไปนะครับผม การออกแบบภายนอก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ระบบไฟ Adaptive แอล อี ดี Headlamp เอ แอล เอช ระบบไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ ปรับการทำงานของไฟสูงไฟต่ำแยกอิสระซ้ายขวาโดยอัตโนมัติ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Auto Leveling System ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี วัสดุตกแต่งเสา B ภายนอกสีดำเงา High Gloss คิ้วโครเมียมชายกันชนด้านล่าง บริเวณด้านหน้ารถ แผงกันกระแทกตกแต่งตัวถังด้านข้างแบบโครเมียมสีเงิน สปอยเลอร์หลัง ระบบปัดน้ำฝนกระจกบังลมหน้าแบบอัตโนมัติ Rain Sensor กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว กระจกกรองแสงรอบคันพร้อมลดเสียงรบกวนจากภายนอก Green Tint Mirror เสาอากาศแบบครีบฉลาม Shark Fin ท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตพร้อมปลายท่อโครเมียม การออกแบบภายในห้องโดยสารหรือ Interior มือจับเปิดประตูและกรอบที่เปิดประตูด้านในสีเงินวาว มาตรวัดรอบเครื่องยนต์แบบอนาล็อก หน้าจอ Active Driving Display แบบสี กุญแจอัจฉริยะ Smart Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button สวิตช์ Drive Selection ปุ่มสปอร์ตที่คันเกียร์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี ฟังก์ชัน Auto Hold ที่วางแขนเบาะนั่งคู่หน้าพร้อมกล่องเก็บของปรับได้ สาม รูปแบบ เบาะแถวหลังพับแยก หกสิบ สี่สิบ ที่วางแขนบริเวณตรงกลางเบาะนั่งด้านหลังพร้อมที่วางแก้ว สอง ตำแหน่ง กระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบด้านคนขับ แผ่นปิดห้องสัมภาระด้านท้าย พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงและเข้าออก พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายคาร์บอนและวัสดุสีเงินวาว หัวเกียร์หุ้มด้วยหนัง Entertainment หรือระบบความบันเทิง ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสี Center Display ขนาด เจ็ด นิ้ว ปุ่มควบคุม Center Commander ช่องเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี สอง ช่อง ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ระบบนำทาง Navigation System ลำโพง หก ตำแหน่ง ระบบความปลอดภัยที่ติดมากับทุกรุ่นย่อย ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบควบคุมการทรงตัว ดี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ ระบบป้องกันลื่นไถลและล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบ อี เอส เอส สัญญาณไฟกระพริบอัตโนมัติเมื่อรถเบรกในสภาวะฉุกเฉิน ระบบเข็มขัดนิรภัยแบบ Pre-tensioner and Load Limiter เข็มขัดนิรภัยเบาะคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ หมอนรองศีรษะ ออกแบบให้มีองศาและตำแหน่งเหมาะสมที่สุด เบาะนั่งด้านหลัง ออกแบบให้มีองศารองรับน้ำหนักของคนนั่งได้อย่างเหมาะสม กันชนหน้าและกระโปรงหน้า ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างเพื่อช่วยลดอาการบาดเจ็บของผู้ถูกชนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ระบบควบคุมเกียร์ เอ เอส เอส ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน เอ บี เอส เอ็ม ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ ระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง G-Vectoring Control ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ เอส ซี บี เอส Smart City Brake Support ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ เอ็ม อาร์ ซี ซี ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรก เอส บี เอส ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ เอส ซี บี เอส ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู เอส ระบบช่วยเตือนเมื่อผู้ขับขี่เหนื่อยล้า ดี เอ เอ ระบบ i-Active Sense ที่สามารถคาดการณ์และส่งสัญญาณเตือนผู้ขับขี่ให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดด้านหลัง ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้างและม่านนิรภัย ระบบล็อกประตูอัตโนมัติ ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop สัญญาณการขโมยพร้อมกุญแจนิรภัย Immobilizer สีตัวถังภายนอกมีให้เลือก ห้า สี ได้แก่ สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีขาว Ceramic White สีขาวมุก Snowflake White Pearl สีดำ Jet Black และยกเลิกสีน้ำเงิน Eternal Blue และสีน้ำตาล Titanium Flash อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ